เธอยังคงเผื่อเอาไว้ ถ้าเธอยังไม่แน่ใจ เก็บไว้ให้ฉันได้หรือเปล่า ให้ฉันมีความหวังสักนิด ได้มีสิทธิ์แค่นี้ก็เอา
แม้
แม้ว่าเธอจะชอบเขา แต่อย่าเพิ่งยอมให้เขาเอาไปหมดหัวใจ
เราเลิกกันเถอะ ทำไมอ่ะ เราเบื่อ ก็หาอะไรทำดิ เราอยากอยู่คนเดียวอ่ะ ก็ไล่พ่อแม่ออกจากบ้านดิ เราไม่อยากอยู่กับแกแล้วอ่ะ เราไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันสักหน่อย กูไม่เลือกแล้วก็ได้ไอ้เหี้ย ตัวเองอ่ะน่ารักที่สุดเลย เย็ดแม่
อย่ามาทำหน้าตาน่ารักแบบนี้นะ เดี๋ยวจะมีผัวไม่รู้ตัว อยากจะทำอีก อยากมีผัวเหรอฮะ ใช่ไหมะ อยากมีผัวเหรอ